ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านเหล่าพ่อหา ตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบแปด ตารางวา และได้พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง มีนายถาวร มาลาหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงวาระเกษียณปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนายไพฑูรย์ ชาปัด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโพน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย โดยโรงเรียนได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงอนุบาลสาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด คน บุคลากรโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา นายณรงค์ฤทธิ์ ประทุมชัย คบ ปฐมวัยและคมบริหารการศึกษา ครูประจำชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม สอง นายสุรศักดิ์ ตุลาเนตร สสมคณิตศาสตร์ศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและประถมศึกษาปีที่สอง สาม นายสราวุธ กุมพิโล คบคอมพิวเตอร์ศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สี่ นางสาวรัชวี ทวยหมื่น คบภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ห้า นางสาวนภาเพ็ญ พานเมือง สสมสังคมศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หก นางคณิษฐา มารหอม กสบภาษาไทย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก เจ็ด นางสาวจิราพร ไตรวิชา เจ้าหน้าที่ธุรการ และนายโสภณ ธารภัย นักการภารโรง อาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา มีอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ อาคารเรียนจำนวนสองหลัง โรงอาหาร โดมอเนกประสงค์ ห้องน้ำ พุทธสถาน และสนามกีฬาที่เพียงพอ เหมาะสม และปลอดภัย การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา เน้นการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเฉพาะการส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางด้านกีฬา ศิลปะ ดนตรี และวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการ ซึ่งโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ได้มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ จะเห็นได้จากการส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ และได้รับรางวัลการแข่งขัน เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในด้านการแข่งขันทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ งานแข่งขันทักษะวิชาการงานบุญคูณลาน อำเภอโกสุมพิสัย เป็นต้น และการเตรียมความพร้อมในการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้ง อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ที่โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ทำได้ในระดับดีอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนเน้นการสอนประจำชั้นและใช้สื่อคอมพิวเตอร์ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา มีจุดเน้นในด้านการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้เป็นเลิศ ดั่งอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหาคือ นักเรียนบ้านเหล่าพ่อหา อ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง โดยจะเห็นได้จากผลการทดสอบในระดับชาติทั้งสามช่วงชั้นคือ ผลการทดสอบ อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ผลการศึกษา เอ็น ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ค่าเฉลี่ยร้อยละ หกสิบสองจุดเก้าสอง สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และผลการทดสอบ โอ เน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ค่าเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบสามจุดแปดแปด สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สิบ ปีต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนเป็นลำดับที่สิบที่สิบเก้า ของเขตพื้นที่การศึกษาจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า โรงเรียน ผลงานดีเด่นของโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ด้านนักเรียน โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ส่งเสริมและสนับสนุนความสามารถของนักเรียนที่หลากหลายทั้งศิลปะ ดนตรี และวิชาการ ทำให้ได้รับรางวัลมากมาย เช่น รางวัลการประกวดทักษะคอมพิวเตอร์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันทักษะทั้งในระดับศูนย์พัฒนาการศึกษา เขตพื้นที่ และระดับชาติต่อเนื่องทุกปี รางวัลการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานบุญคูณลาน อำเภอโกสุมพิสัย ได้แก่ การเขียนสรุปเรื่องระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และการเขียนเรื่องจากภาพ ภาษาอังกฤษ ด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา มีบุคลากรที่มีคุณภาพและจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนอย่างเหมาะสม และได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ครูผู้สอนนักเรียนในการเข้าแข่งขันกิจกรรมทักษะทางด้านวิชาการต่างๆ นายสราวุธ กุมพิโล ได้รับรางวัลโครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทครูดีเด่นระดับดีเยี่ยม นายณรงค์ฤทธิ์ ปทุมชัย ได้รับรางวัลโครงการบ้านนักวิทย์น้อย จากมูลนิธิสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศโรงเรียนน่าดู ระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาวังยาวเขาไร่ดอนกลาง และรางวัลดีเยี่ยมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ การประกวด VTR แนะนำโรงเรียน ในโครงการโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทย์น้อย ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งที่ ห้า จาก สมศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลโรงเรียนที่มีผลการสอบโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม และสูงกว่าระดับประเทศ เป็นเวลากว่า หกสิบสาม ปี สถาบันแห่งนี้ยังยึดมั่นสร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพแก่สังคม โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน และขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการ ปัณณวิชญ์ ดวงแก้วคุณานนท์ เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ที่จะช่วยพัฒนาและเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์และพัฒนาโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหาให้เจริญก้าวหน้า เป็นสถานศึกษาคุณภาพ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อจะสร้างคนดี คนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไปค่ะ